สั่งอาหารนะครับ ชุด Double Sausage McMuffin with Egg 190 บาทนะฮะ ก็รอคิวนะครับ ต้องสั่งอาหารด้านนู้นนะครับ อันนี้อยู่ในแม็กนะฮะ แล้วก็ Pick up here ก็คือไม่ใช่รถ Pick up นะครับ คือมารับของได้ที่นี่ นะเขาบอกว่าตอนนี้กำลังเตรียมอะไรอยู่ เตรียมคิว 238 239 240 ของผมก็คือ ของผม 240 ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมไปรับนะครับ ผมมาแม็กก็ ดีอย่างครับ มีปลั๊กไฟให้ชาร์จนะครับ มีที่ฮะแล้วก็ปลั๊กไฟให้ตลอดเลย อย่างน้อยก็ save ไฟไว้ได้นะครับ อันนี้ก็สั่งมา 190 นะครับ มีไอเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ครับ มากับกรอบนอกนุ่มในนะครับ ประมาณเป็นมัน แล้วก็ อันนี้ แม็กมัฟ double McMuffin with egg นะครับ โอ้โห ชีสเยิ้มเลย เนี่ย อันนี้มันคว่ำอยู่นะ ไม่เป็นไร ชีสเยิ้มเลยครับ โอ้โห น่าทานมากเลย ชิมครับ หน้าตาดี เพิ่มคำ อันนี้น่าจะเป็นหมูเนอะไม่น่าจะใช่เนื้อ แต่ก็อร่อยดีครับ อร่อยครับ นานๆจะได้มีโอกาสกินมื้อเช้าแมคโดนัลด์ นี่ กรอบนอกนุ่มในครับ เค็มๆหน่อย อร่อยดี ช่วงนี้เหมือนกาแฟร้อนครับ แก้วใหญ่นะ แก้วใหญ่ เทียบกับขนาดนิ้ว แก้วใหญ่ ผมก็กินแล้วก็ชาร์จไฟแล้วก็รอเวลาขึ้นเครื่องครับนะ